เสียงอยู่ใสเสียง
สวัสดีครับมื้อนี้สิพาพี่น้องอีสานบ้านเฮาไปเชียร์ฟุตบอลไทย แมตช์ไทยพบศรีลังกาอยู่สนามราชมังคลากีฬาสถาน กับกิจกรรม Passion Drive เชียร์สุดใจไปสุด passion ไปกับโตโยต้านัดร่วมตัวกันอยู่โชคชัยฟาร์มเขาใหญ่ครับ เบิ่งตีละครับ รถโตโยต้าแต่ละคันมีแต่คันงามๆครับผม คนฮักบอลไทยก็มาจากทั่วทุกทิศเลยครับบ่ธรรมดาได้พี่น้องบ้านเฮานี่บอลไทยอยู่ในสายเลือดพร้อมแล้วก็ออกเดินทางได้ครับผมมื้อนี้มีพลขับส่วนโตเลยครับนี่เสียบิวเด็กหลังวัดเขาจัดให้ก็นั่งรถชมวิวชิวๆไปสั่นละครับกว่าสิฮอดสนามก็คาดว่าบ่ายสามพุ่นละก็เลยหยิบเอาแห้งก่อนจะเข้าครับผมแอร์เย็นเจี๊ยบครับอุ้ยสำบายครับกลุ่มขบวนก็ตามมาบ่ได้ขาดสายเลยครับ
หนึ่ง watcharika เป็นตัวแทนจากภาคอีสานนะครับ จะไปเชียร์บอลทีมชาติไทยพบกับศรีลังกานะครับ ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับผม จะเดินทางไกลๆก็พร้อมไปไหนไปกันกับ Hilux Revo ระยะทาง หนึ่งร้อยกิโลแต่ว่ารถโตโยต้า Hilux Revo วิ่งสบายเลยครับผม
หลังจากขี่มาได้ข้าวหนึงก็หิวข้าวครับเติมพลังกันก่อนจักหน่อยก็ได้ถามไอวีระพงษ์เบิงนะครับเราบอกว่ามาจากชัยภูมิครับผมป้าดใจรักอีหลีบ่ายสองมาฮอดจุดพักรถที่หนึ่งครับร่วมตัวกับพี่น้องอีสานภาคครับเหนือกลางอีสานใต้รถโตโยต้าทั้งเบิดสี่สิบคันนะครับผมโอ้โหขบวนรถยาวจนสุดลูกหูลูกตาเลยอ่ะคักอีหลีเด้เสร็จแล้วโตโยต้าก็ให้เสื้อทีมชาติไทยไปเชียร์บอลแบบเท่ๆเลยครับก็ได้คุยกับไอ้จอนตัวแทนภาคเหนืออยู่ข้าวหนึ่งก่อนสิบึ้งหน้าไปสนามบอลต่ออู้เป็นตาออนซ่อนเนาะครับรถเพิ่นมีแต่คันงามๆครับผมสิเดินทางไกลๆก็พร้อมไปไหนไปกันกับ Hilux Revo โตซอยประหยัดน้ำมันครับขี่มั่นใจทั้งระยะไกลและไกล ตอบโจทย์ทุกการเดินทางทั้งแห้งทั้งประหยัดซื้อ Hilux Revo มื้อนี้รับข้อเสนอเดียวกับมอเตอร์โชว์ตั้งแต่มื้อนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดบ่ายสามก็มาฮอดสนามกันแล้วครับ เบิ้งเอาโลดครับงานใหญ่ปานนี้เป็นเกียรติเป็นศรีกับผมอีหลีเด้อ ตอนนี้พี่น้องทั้งสี่ภาคก็มาร่วมตัวกันอยู่สนามราชมังคลากีฬาสถานแล้วเด้อครับ บรรยากาศคึกคักบักแฮงเลย แฟนบอลไทยผมส่งแรงเชียร์แรงใจให้ทีมชาติไทยคว้าชัยในมื้อนี้ จัดเต็มแน่นอนครับ หลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้วก็รับของที่ระลึกจากโตโยต้าครับ ให้รูปพร้อมลายเส้นนักเตะพร้อม สุดยอดอีหลีครับ passion เต็มเปี่ยมแบบนี้ก็เลยสไลด์โชว์ไปเถอะนึงก่อนสิย่างไปหาแนวกินในห้องรองรับที่โตโยต้าจัดให้กินข้าวเช้ามีแฮงเสร็จแล้วก็ไปฟังสัมภาษณ์แฟนบอลไทยกันจักหน่อยครับ
จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ผมวันนี้ไทยเจอศรีลังกาคิดว่าสกอร์จะออกมาประมาณเท่าไหร่ครับ
จังหวัดสระแก้วครับ สามศูนย์ ครับ
จัดไปครับผม
ลำปางครับ
ลำปางที่เดินทางไกลขนาดนี้รถมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ไม่มีนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบประหยัดมากเลยขับนิ่มสบาย สองหนึ่งแล้วกัน
สองหนึ่งอ๋อยังมีเผื่อให้เขาหนึ่งลูกด้วย
จังหวัดชัยภูมิครับว่าน่าจะสามศูนย์นะแต้มแน่นอนหวานเจี๊ยบครับ
บอกได้ไหมครับว่าใครเป็นคนทำประตูครับผม
อ่ามีต้องมีสุพนัทครับมีแบงค์น้องแบงค์นี่
นี่
ผมมาจากนราธิวาสครับเกือบพันกิโลครับใช้เวลา สิบหก ชั่วโมง
ไปครับผม
แล้วตอนนี้ผมก็พร้อมเชียร์แล้วครับ เบิ้งสนามราชมังคลาครับกว้างใหญ่อลังการอีหลี นักกีฬาทั้งสองทีมก็เปิดโตออกมาแล้วครับพร้อมทำการแข่งขันแล้วบอลก็สูสีกันขนาดแต่เบิ้งไปเบิ้งมาผมเริ่มสีหิวแล้วครับทั้งโตโยต้าก็จัดขนมไว้ให้ได้การครับ ตอนนี้ทีมชาติไทยก็ขึ้นนำศรีลังกาได้แล้วครับ เย้
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ เย้
ไทยแลนด์ โอ้โหทีมชาติไทยกำลังเดินจะจะเดินผ่านผมไปครับพักครึ่งแรกแล้ว
เดินเดินเดินผ่านผมด้วย
โอ้ยสุพนัท สุพนัท โอ้ โอ้โหนี่ผมได้เห็นนักกีฬาทีมชาติไทยแบบใกล้ชิดมากๆเลยครับผมขอบคุณโตโยต้านะครับที่ให้ผมได้สัมผัสประสบการณ์ดีๆแบบนี้นะครับผมสุดยอดจริงๆครับผม
บ่เคยคิดแค่ฝันเลยครับว่าชีวิตนี้สิมีโมเมนต์แบบนี้นำรู้สึกตื่นเต้นและประทับใจสุดๆเลยครับ ดีใจหลายหลายครับผมเวอร์แห้งนึกว่าฝันไป และนี่ครับพี่แน่นเคยเห็นแต่ในทีวีมื้อนี้ได้มาร่วมงานกันเป็นเกียรติหลายหลายครับผม
สวัสดีครับผมหนึ่งวัชริกานะครับตัวแทนจากภาคอีสานครับผม เสียงอยู่ใสเสียง
หลังจากแนะนำโตวและขอเสียงกองเชียร์เสร็จแล้วก็มานั่งเบิ่งบอลต่อจนจบเกมเลยครับ
สำหรับวันนี้นะครับผมทีมชาติไทยก็ชนะศรีลังกาไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมเย้ ก็ขอขอบคุณโตโยต้านะครับที่ให้พวกเราได้มาเชียร์บอลมันๆแบบนี้นะครับผม
PASSIONDRIVE เชียร์สุดใจไปสุดแพชชั่น กราบขอบคุณโตโยต้าที่ขับเคลื่อนฟุตบอลไทยไปนำกันครับ